ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศวันสงกรานต์ที่จังหวัดตรังกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าที่จังหวัดตรังค่ะ ชาวบ้านเขาก็ได้ไปที่บ้านของนายชวนหลีกภัยเพื่อที่จะไปขอพรในช่วงสงกรานต์ค่ะ ข้าราชการประชาชนในจังหวัดตรังนะคะ เข้ารับพรจากประธานสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ร่วมขอพรที่บ้านพักของนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนื่องในวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยของทุกๆปีค่ะ ที่บ้านพักของประธานสภาผู้แทนราษฎรจะมีข้าราชการประชาชนค่ะ เดินทางเข้ามาขอพรกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็มามอบพวงมาลัยดอกมะลิให้กับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งนายชวนหลีกภัยนะคะก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี รวมทั้งได้มีการจัดเตรียมอาหารไว้รองรับประชาชนที่มาด้วย โดยนายชวนหลีกภัยค่ะก็กล่าวอวยพรนะคะว่าให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง โดยเฉพาะตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ต้องคอยดูแลแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์